ใครที่มี iPhone 13 อยู่ลังเลใจจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone 15 ดีไหม หรือว่าใครกำลังลังเลระหว่าง iPhone 13 กับ iPhone 15 วันนี้ดูคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้นะคะทำมาเพื่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังถือ iPhone 13 อยู่ในมือ ลังเลใจจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone 15 ดีไหม หรือว่าเพื่อนคนไหนลังเลใจระหว่างจะกลับไปซื้อ iPhone ในรุ่น สอง ปีที่แล้วอย่าง iPhone 13 หรือว่าจะไปซื้อ iPhone 15 ดีนะคะ วันนี้เนี่ยเตยมีคำตอบมาให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวเตยจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะว่า ถ้าเปลี่ยนจาก สิบสาม ไปเป็น สิบห้า แตกต่างกันยังไงค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มดูกันในส่วนของสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าจากภายนอกก่อนก็คือในเรื่องของการดีไซน์นั่นเองค่ะ iPhone 15 นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในส่วนของในเรื่องขอบนั่นเองที่ตัวขอบเนี่ยมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้นรับกับการจับถือมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมฝาหลังของเขาเนี่ยก็ดูมีความด้านมากยิ่งขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนๆค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในรุ่นของ iPhone 15 เราจะยังสามารถได้ใช้งาน Dynamic Islands นะคะ ตั้งแต่รุ่น iPhone 15 ปกติ ไปจนถึงรุ่นของ iPhone 15 Pro Max เลยค่ะ ในด้านอื่นๆนะคะของการดีไซน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขอบนะคะ หรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมค่ะ และตัวหน้าจอของเขาก็ยังใช้งานนะคะเป็น Ceramic Shield เหมือนกันกับ iPhone 13 นั่นเอง ส่วนถัดมานะคะก็เป็นในส่วนของสีสันนะคะ ในเรื่องของจำนวนสีสันเนี่ยสองรุ่นนี้เนี่ยก็กินกันไม่ลงนะคะ เพราะว่ามีจำนวนสีให้เลือกเท่ากันก็คือ ห้า สี แตกต่างกันที่ในส่วนของสีที่มีให้เลือกแล้วก็เฉดสีนั่นเองค่ะ ในส่วนของ iPhone 15 นะคะจะมีสีให้เราเลือกด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีดำ ซึ่งสีนะคะของโทน iPhone 15 เนี่ยจะออกเป็นสีนวลๆ สีหวานๆ สีโทนพาสเทลนะคะ ส่วนของ iPhone 13 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Starlight สี Midnight สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ส่วนถัดมานะคะที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ เริ่มจะลึกลงไปแล้วนั่นก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยสเปคหน้าจอโดยภาพรวมแล้วแทบจะเหมือนกันทุกด้านเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าจอที่เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เหมือนกัน ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่ากัน ตัวหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกันค่ะ แถมในเรื่องของอัตรา refresh rate ก็ยังรองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันด้วยนะคะ สเปคหน้าจอด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับการแสดงผลแบบ Two Tone หรือว่าจะเป็นในส่วนของขอบเขตจอนะคะ แบบสีกว้าง พี สาม เนี่ย ทั้งสองรุ่นนี้ก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของหน้าจอของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ในเรื่องของความสว่างหน้าจอนั่นเอง โดยที่ในตัวของ iPhone 15 เนี่ยจะให้ความสว่างหน้าจอสูงสุดนะคะ ได้ถึง หนึ่งพัน นิต ส่วนในด้านของความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดนะคะ หรือว่า เอช ดี อาร์ เนี่ย ตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยรองรับถึง หนึ่งพันหกร้อย nit เลย แล้วที่สำคัญตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ มีความพิเศษตรงที่เขานะคะเพิ่มตัวของความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดนะคะ แบบกลางแจ้งมาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถให้ความสว่างสูงสุดได้ถึง สองพัน nit เลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ iPhone 13 นะคะ รองรับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย nit แล้วก็รองรับความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดนะคะ หรือว่า เอช ดี อาร์ เนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย nit เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของชิปเซตแล้วนะคะ หรือว่าในเรื่องของประสิทธิภาพนั่นเองนะ โดยที่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยในส่วนนี้คือมีหลายจุดมากแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปเซตที่ iPhone สิบห้า นะคะ ได้ชิปเซตเป็น เอ สิบหก Bionic ที่ตัวนี้เนี่ยได้ จี พี ยู เป็นแบบ ห้า core ในขณะที่ iPhone 13 เนี่ยยังคงเป็นชิป เอ สิบห้า Bionic และยังคงได้ จี พี ยู เพียงแค่ สี่ core เท่านั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันนะคะ และส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ย ถึงแม้ทั้งสองรุ่นนี้จะรองรับเป็น Wi-Fi หก เหมือนกันทั้งสองรุ่น แต่ว่า iPhone สิบห้า เนี่ยก็รองรับบลูทูธอยู่ที่ ห้าจุดสาม เลย ในขณะที่ iPhone สิบสาม เนี่ยรองรับเพียงแค่บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นค่ะ ส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะ iPhone สิบห้า เนี่ยเขาก็ให้เซ็นเซอร์ gyro แบบช่วง dynamic สูงมาให้เราได้ใช้งานกัน แถมยังพ่วงมาด้วยอุปกรณ์การตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบแรง G สูงมาให้เราได้ใช้งานด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ iPhone สิบห้า เนี่ยเขายังให้ตัวของเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงโดยรอบนะคะ ที่เป็นรูปแบบคู่มาให้เราได้ใช้งานกันนะคะ ในเครื่องของ iPhone สิบห้า ด้วย ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบสาม เนี่ยยังให้เป็นตัวของเซ็นเซอร์ gyro แบบ สาม แกนนะคะ พร้อมกันกับอุปกรณ์ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหว แล้วก็เซ็นเซอร์วัดแสงโดยรอบของเขาเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดียวอยู่ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวกล้องหลักนะคะ ให้เป็นขนาด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ ในส่วนของรูรับแสงยังคงเดิมนั่นก็คือให้กล้องหลักรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก ส่วนกล้อง ultra wide เนี่ยให้รูรับแสงมาอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองค่ะ แต่ว่าความพิเศษของเขานะคะอยู่ที่ตัวของกล้องของเขาเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานนะคะ การถ่ายภาพความละเอียดสูงแบบพิเศษได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล หรือว่าจะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ พร้อมทั้งยังมีในส่วนของฟีเจอร์ใหม่อย่าง Next Generation Portrait นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันใน iPhone สิบห้า รุ่นปกติด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงสามารถรักษาคุณสมบัติเดิมนะคะ เทคโนโลยีเดิมที่ใช้ในการถ่ายภาพเอาไว้นั่นก็คือตัวของ Photonic Engine นะคะ พร้อมกับการใช้งานการถ่ายวิดีโอในโหมดของ Action Mode แล้วก็ยังสามารถถ่ายโหมดวิดีโอแบบภาพยนตร์ได้อยู่ค่ะ ตอนนี้เราสามารถถ่ายโหมดภาพยนตร์ใน iPhone สิบห้า ด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ สามสิบ เฟรมได้แล้วค่ะ ในขณะที่ตัวของ iPhone 13 นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังคงให้กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลทั้ง สอง ตัว และตัวนี้นะคะก็ยังมีเพียงแค่เทคโนโลยี Deep Fusion นะคะในการช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพเท่านั้น ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ย iPhone 13 ก็สามารถรองรับการถ่ายวิดีโอเพียงแค่โหมดภาพยนตร์เท่านั้น และตัวโหมดภาพยนตร์ของเขาเนี่ยก็รองรับความละเอียดเพียงแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้านะคะอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนในเรื่องของความละเอียดกล้องหน้า แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง iPhone 15 และ iPhone 13 ก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่ใช้งานในกล้องหน้าแล้วก็ขนาดรูรับแสงนั่นเองค่ะ ตัวของ iPhone 15 นะคะ ให้ขนาดรูรับแสงมาอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า รองรับการใช้งาน เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ ห้า มีฟีเจอร์การใช้งานนะคะ เทคโนโลยี Photonic Engine แล้วก็ Deep Fusion ให้ได้ใช้งานกันในกล้องหน้าด้วย ส่วนตัวของกล้องหน้าของ iPhone 15 ก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอนะคะในโหมดภาพยนตร์ได้ความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค เอช ดี อาร์ สามสิบ เฟรมเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ iPhone 13 นะคะ ตัวนี้ให้ขนาดรูรับแสงมาอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ค่ะ รองรับการใช้งาน เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ สี่ นะคะ มีเพียงแค่ฟีเจอร์นะคะ หรือว่าเทคโนโลยี Deep Fusion ให้เราได้ใช้งานกันในส่วนของการถ่ายกล้องหน้าเท่านั้นค่ะ การถ่ายวิดีโอตัวนี้นะคะ ยังรองรับการใช้งานโหมดภาพยนตร์ แต่ว่าได้ความละเอียดเพียงแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถึงแม้ iPhone 13 และ iPhone 15 จะไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนักนะคะ โดยที่ตัวของ iPhone 15 เนี่ยรองรับการใช้งานการรับชมวิดีโอต่างๆเนี่ยได้ยาวนานสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมง ส่วนตัวของ iPhone 13 นะคะ รองรับการใช้งานสูงสุดได้อยู่ที่ สิบเก้า ชั่วโมง ต่างกันเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ถามว่าในเรื่องของการใช้งานการเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของพอร์ตเนี่ยที่ตัวของ iPhone 13 นะคะ เป็นพอร์ต Lightning ส่วนตัวของ iPhone 15 เป็น ยู เอส บี Type C แล้วเนี่ยถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากกว่าค่ะ แต่ว่าตัวของ iPhone 15 นะคะ ใช้การเชื่อมต่อที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี C แบบ สองจุดศูนย์ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในเรื่องของราคานะคะ โดยที่ตัวของ iPhone 13 นะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะคะ ขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนตัวของ iPhone 15 นะคะ ขนาดความจุเท่ากันเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นความจุเริ่มต้นนะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เริ่มต้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ จากข้อมูลนะคะที่เราเปรียบเทียบกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่าง iPhone 13 ไป iPhone 15 เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงในแทบทุกด้านอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะคะที่สู้แสงมากยิ่งขึ้น ให้ความสว่างได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การดีไซน์ก็มีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น จับเข้ามือมากขึ้น ลดปัญหาในเรื่องของขอบจอบาดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย หรือว่าจะเป็นในมุมที่เห็นได้ชัดอย่างด้านประสิทธิภาพ ตัวชิปเซ็ตก็มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเซ็นเซอร์ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วย แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นหลักๆของทั้งสองรุ่นนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วน่าสนใจที่สุด สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือในเรื่องของตัวกล้องนั่นเองค่ะ ตัวของ iPhone สิบห้า เขามีการอัปเกรดตัวกล้องให้มีความละเอียดแล้วก็ความคมชัดที่มากยิ่งขึ้น มีฟีเจอร์ในการถ่ายภาพที่รองรับในเรื่องของการถ่ายภาพให้เราถ่ายภาพได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าหากว่าเปลี่ยนจาก iPhone สิบสาม มาเป็น iPhone สิบห้า เนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ ที่เปลี่ยนไปเป็นพอร์ตการใช้งานแบบ Type C นั่นเองทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานนะคะร่วมกันกับอุปกรณ์ของ Apple อื่นๆนะคะได้ทั้งระบบแล้วนะคะหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆมีเพื่อนที่ใช้งาน Android เนี่ยก็สามารถที่จะยืมสายชาร์จเพื่อนๆหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ connect ด้วยการใช้สายแบบ Type C นะก็สามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของปัจจัยในเรื่องของราคากันบ้างค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเต้ยขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกระหว่างเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นคนที่ไม่มี iPhone เลยยังไม่เคยได้ใช้ iPhone มาเลยนะคะหรือว่าใช้ iPhone รุ่นที่เก่ากว่า iPhone สิบสาม แล้วกำลังเลว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนมาเป็น iPhone สิบสาม เป็นรุ่นเก่าของ สอง ปีที่แล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็น iPhone สิบห้า รุ่นใหม่ของปีนี้เลยดีเนี่ยจริงๆแล้วราคามือหนึ่งจากศูนย์นะคะสองรุ่นนี้เนี่ยราคาต่างกันเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับเตยเนี่ยเตยมองว่าการลงทุน แปดพัน บาทได้เทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นได้ความสะดวกสบายในเรื่องของพอร์ต Type C มากยิ่งขึ้นเนี่ยยังไง iPhone สิบห้า ก็น่าเล่นมากกว่า iPhone สิบสาม ค่ะและสำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่สองนะคะนั่นก็คือเพื่อนๆที่มี iPhone สิบสาม อยู่ในมือนั่นเองว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยน iPhone สิบสาม ในมือเนี่ยไปเป็น iPhone สิบห้า ดีหรือเปล่านะคะเตยขอให้สองเหตุผลด้วยกันที่สำหรับเตยมองว่าควรที่จะเปลี่ยน iPhone สิบสาม เป็น iPhone สิบห้า นะคะอย่างแรกก็คือในเรื่องของราคานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระยะ สอง ปีถือว่าเป็นระยะแนวต้านสำคัญของราคามือถือ iPhone ที่จะตกลงไป สอง ปีนะคะจะทำให้ราคามือถือ iPhone ที่เราจะนำไปขายเป็นมือสองเนี่ยราคาจะลดลงอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากราคาเปิดตัวนะนั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆนะคะที่มี iPhone สิบสาม อยู่ในมือถ้านำไปขายต่อเนี่ยตอนนี้ก็จะได้ราวๆนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็บวกลบกันไปตามสภาพของตัวเครื่องนะคะซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเรานะคะมีทุนตั้งต้นเนี่ยที่จะไปซื้อ iPhone สิบห้า นะคะเปลี่ยนใหม่เนี่ยราคา iPhone สิบห้า เนี่ยมันจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆการลงทุนนะคะก็จะถือว่าไม่เจ็บตัวมากนักนั่นเองแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆปล่อยเลยไปจนถึงปีหน้านะคะราคามือถือของ iPhone สิบสาม เนี่ยจะตกลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนั่นก็คือเกินครึ่งนึงของราคาที่เราซื้อมาแล้วนะคะถ้าหากว่าเราไปขายตอนนั้นเนี่ยก็จะขาดทุนเจ็บตัวหนักมากนะถ้าเราจะไปทำทุนต่อ ซื้อไปเป็น iPhone สิบหก เนี่ยเราก็อาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองเยอะหน่อยนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนพอร์ตเป็น Type C เนี่ยแหละ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานนะคะตัวของโทรศัพท์มือถือได้หลากหลายมากขึ้น เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถได้ในเรื่องของความสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย แค่ สอง เหตุผลนี้รวมกันนะคะ เตยมองว่ามันก็เพียงพอแล้วที่เราจะเปลี่ยนจาก iPhone 13 เป็น iPhone 15 นั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเตยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ iPhone 13 Series นะคะ ก็คาดว่าจะได้เปลี่ยนไปเป็น iPhone 15 ในปีนี้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็สรุปให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังว่าในมุมมองของเตยเนี่ยควรเปลี่ยนจาก iPhone 13 เป็น iPhone 15 หรือเปล่า หรือว่าใครที่กำลังลังเลสงสัยนะคะ ระหว่าง สอง รุ่นนี้เล่นรุ่นไหนดีเนี่ยน่าจะได้คำตอบกันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย แต่ว่าถ้าหากว่าดูคลิปนี้จนถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย